สวัสดีครับก็อยู่กับร้านช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งนะครับ วันนี้เราก็มา พบกับ Nmax เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นคันสีขาวนะครับ อ่า ก็คืออาการเบื้องต้นนะครับ อ่าสตาร์ท ไม่มีเสียงตอบรับเลยนะครับ ไม่มีเสียงตอบรับเลยนะครับ เราก็จะทำการไล่ระบบไฟนะครับ ตอนนี้ผมได้ไล่หมดแล้วนะครับ รีเลย์ไม่เสีย ฟิวส์ไม่ขาด สวิตช์สตาร์ท ไม่พังนะครับ ตอนนี้ก็คือไล่มาถึงไดนะครับ อ่า ผม ผมก็มาเช็คไฟให้ดูนะครับ อ่า ไฟมาไดนะครับ อย่างนี้ก็คืออาการไดสตาร์ทเสียนะครับ ก็คือ ไดสตาร์ทเสียก็ทำการเปลี่ยนไดนะครับ เดี๋ยวรอเบิกอะไหล่ สักครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการประกอบและติดตั้งนะครับ เดี๋ยว เราทำเสร็จจะมา รีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเปลี่ยนแล้วสตาร์ทได้ปกติไหมนะครับ อ่า หลังจากที่เราเช็คไดสตาร์ทแล้วนะครับ ว่าไดสตาร์ทนะครับ เสียจริงนะครับ ก็ เดี๋ยวเรา มาลองดูครับ อันนี้ก็คือติดแล้วนะครับ ก็ติดแล้วนะครับ ก็ส่งงานได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ลองไล่ทีละจุดนะครับ เรื่องระบบไฟนะครับ อาการสตาร์ทไม่ติดก็ไล่จากฟิวส์ก่อนนะครับ ว่าฟิวส์ขาดไหม แล้วก็ดูหน้าจอครับว่าไฟหน้าจอติดไหม ถ้าติดลองบีบแตรครับ อ่า ถ้ามีแตรดังนะครับ แสดงว่าแบตมีไฟ แต่ถ้าบีบแตรแล้วหน้าจอกระพริบแสดงว่าแบตอ่อนนะครับ หลังจากที่เราไล่ตรงนี้แล้ว ถ้า แบตมีไฟ ก็ไปเช็คครับ เปิดใต้เบาะดูครับ ข้างข้างแบตเนี่ยครับ ช่องเนี้ยนะครับ จะมีรีเลย์สตาร์ทอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนรีเลย์สตาร์ทครับ หรือเช็คจากรีเลย์สตาร์ทครับว่าเสียหรือเปล่า ถ้าไม่เสีย เรามาลองดูสวิตช์สตาร์ทครับ สวิตช์สตาร์ทจ่ายไฟไหม ถ้าถ้าจ่ายเราก็มาเช็คตัวนี้ครับ ว่าไดทำงานไหม เราใช้ตัวนี้ครับ เป็นตัวเช็คไฟนะครับว่า ไฟมันผ่านมาแต่ละจุดไหมนะครับ ถ้าไฟผ่านมาแล้ว ผ่านมาที่ไดนะครับ แล้วไดไม่ทำงานแสดงว่าสันนิษฐานเลยครับ ไดเสียครับ แบบตัวนี้นะครับ ก็คือเราทำการเปลี่ยนไดนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับ อย่างในคลิปนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ร้านช่างหนึ่งสติกเกอร์ซิ่งหรือ เอ็น เอส แซด Racing Shop ขอบคุณครับ